สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับไม่ได้รีวิวนานไม่ได้ทำ YouTube นานสักอาทิตย์หนึ่งได้อะนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สบาย ผมไม่สบายนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมไม่สบาย ช่วงนั้นนอนพัก ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ็บคอมากนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นเลยมารีวิวนะครับ รีวิวหนังสือการ์ตูนนะ วันเนี้ยดีขึ้นมา ดีขึ้นเยอะ ก็รีวิวมารีวิวการ์ตูนหนังสือการ์ตูนดีกว่านะครับ นะ อันนี้ คือซื้อจากเมืองกาญนะ ในเมืองเลยนะครับ เมืองกาญจนบุรีนะนะครับ ผมฝากน้องมาซื้อซื้อให้นะ ผมฝากน้องมา บอกว่าบอกน้องผมว่า ซื้อการ์ตูนให้หน่อย น้องผมเลยซื้อมาเลยเอาตังค์ที่ผมนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ ประมาณกี่เล่มไม่รู้นะประมาณร้อยห้าสิบบาทมั้ง นะครับ ประมาณร้อยห้าสิบ หลายเล่มอยู่อะเนี่ยหนาหนา นี่ นะครับอันนี้มีหนังสือการ์ตูนไทยด้วยนะครับนี่ กรุพีโร่นะ อันนี้ก็มัน การ์ตูนรักอะไรเนี่ย บริการ บริการที่รัก <laughs> กับ นี่เลย โอ้ย นี่นะสองเล่มคงสองเล่มนี้คงห้าสิบบาทนะ นะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนไทยนะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนไทยนะ เออเชื่อ มา อันนี้ก็เป็นการ์ตูนไทยเหมือนกันนะนะครับ นี่ ปังปอน กุยตุยข้าว ข่าวนะครับไม่ใช่ข้าวข่าวนะกุยตุยข่าวนะครับ ปังปอนนะ นี่เลย นี่ มหาสมุทร มหาสนุกนะมหาสนุก นี่เลย นี่ก็เป็นปังปอนเหมือนกันนะครับ ผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ มัน ที่ไม่มีตอนผมดูหนังดูอนิเมะไม่มีอะไรจะดูเลย เลยหยิบหนังสือการ์ตูนมาอ่านนะครับ มหาสนุกเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ก็มหาสนุกเหมือนกัน ต่อไป โดราเอมอนนะครับโดราเอมอน ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาท นี่ ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะโดราเอมอน นะครับ อันนี้เล่มยี่สิบห้านะครับ เล่มละยี่สิบห้าบาท รักกระชากใจนะครับของนายจอมโหดซุปเปอร์สตาร์นะครับ นี่เลย นี่ บางทีก็มีนิยายมั่งผมก็อ่านนะนิยายนะครับ ต่อไปเล่มละยี่สิบห้าบาทอีกเล่มหนึ่งนะครับ ซุปเปอร์บอยสุด เฮี้ยว วี เอส ใหญ่ เสียวสุดแสบนะ นี่เลย นี่เลยนะครับ นี่ บางเล่มอะที่ผมไม่ได้อ่านก็ผมก็เก็บนะ ก็เก็บผมก็ไม่เยอะประมาณสองชั้นแล้ว กำลังขึ้นชั้นที่สาม ถ้า มีโอกาสวันไหนเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ มันมีเยอะขนาดไหนของผมนะ ผมซื้อสู้คนอื่นไม่ได้หรอกหนังสือนะครับคนอื่นเยอะกว่านะครับ ผมเพิ่งจะเก็บไม่กี่ปีเองนะครับ ผมเก็บไม่กี่ปีเองหนังสือ นี่ มานับกันเลยกี่เล่มนะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเล่มนะประมาณร้อยร้อยห้าสิบบาทได้นะครับ สิบเล่มร้อยห้าสิบบาทได้นะครับนี่เลย สิบเล่มนะครับ นี่ มันร้อยห้าสิบบาทได้สิบเล่มนะครับ นี่ ถ้าใครอยากซื้อหนังสือการ์ตูนลองหาซื้อได้นะนะครับ อยากซื้อแบบผมก็ซื้อได้นะครับถ้าใครอยู่เมืองกาญลองหาซื้อมาอ่านดูสนุกดีนะครับ ได้ความรู้ด้วยอะไรด้วยนะครับถ้าใครอยู่เมืองกาญ หามาซื้อเอ๊ะ มาซื้อมาอ่านดีกว่านะครับมันมีความมีความรู้นะครับ หรือซื้อให้ ลูกหลานอ่าอ่าอ่านก็ได้นะลูกหลานของคุณอ่านก็ได้นะ จะได้มีจินตนาการนะครับนี่เลย หนังสือการ์ตูนนะครับ ถ้าใคร ถ้า มีคอมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับถ้ามีของ ใหม่ๆมาอีกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดกดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยกันครับอย่างนั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย